สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya แปดเก้าเก้า dd ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องเด่นของราศีมีน ลัคนามีน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรทอง ตามศาสตร์ของจีน ซึ่งมังกรเป็นเทพในตำนานของจีนนะคะ แล้วก็เป็นนักษัตรใน สิบสอง ราศี นักษัตรในจักรราศีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อลำดับหนึ่งของจีนเลยนะคะ มังกรนะคะ นะ บางก็ว่าเป็นเทพองค์หนึ่งของจีน ถ้าในประเทศไทยก็จะตรงกับปีมังกรไม้หรือปีมังกรไฟอยู่ในยุคที่เก้า หมายถึงดาวเกต ยุคของไสยศาสตร์บาปบุญคุณโทษ แต้มบุญแต้มบาปนะคะ แล้วก็เป็นยุคของไสยศาสตร์ การมูเตรู การสร้างบุญสร้างกุศล เป็นยุคของไฟ เช่น ก๊าซเคมี สารพิษ น้ำมัน รถ ลาวา คลื่นลม ภูเขาไฟ ลาวาใต้ภูเขาไฟ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่อุณหภูมิสูงขึ้น ความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่อุณหภูมิสูงขึ้น แผดเผาให้น้ำแข็งละลาย จากขั้วโลกนะคะ แล้วก็เรื่องของความใจร้อน เอ่อ หัวร้อน อารมณ์มาคุนะคะ จะเกิดขึ้น เรื่องของไฟรักก็ลุกโชนขึ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท แล้วก็ระวังเกี่ยวกับฟืนและไฟซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นระลอกไปนะคะ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเป็นยุคกึ่งพุทธกาลดังนั้น เรื่องไสยศาสตร์ เรื่องมูเตรูเนี่ยนะคะ สายทวยเทพ ก็มักจะพบเห็นเกิดขึ้นเรื่อยๆเรียงๆนะคะ นั้นไม่ต้องแปลกใจ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณรับชมรับฟังนะคะ เลือกเอาแต่สิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์กับคุณ เพื่อไปปรับใช้ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้กับชีวิตของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าช่วงวันเกิดของคุณเนี่ย เกิดเดือนมีนาคม แล้วมีวันเกิดอยู่ราศีมีนหรือไม่ ถ้าคุณมีอายุตั้งแต่หนึ่งขวบ จนถึง สามสิบ ปีบริบูรณ์ คุณสามารถดูที่ราศีมีนเป็นหลัก โดยวันที่อันแปะไว้ให้แล้ว ใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้ เอ่อ มีทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องของ นักษัตรตามราศีตามจักรราศีอันก็มีอธิบายไว้ใต้คลิปนี้ ส่วนถ้าคุณอยากจะดูเรื่องของลัคนาว่าอยู่ลัคนามีนแล้วคุณจะมีเรื่องโดดเด่นอะไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ปีมังกรทองนี้ คุณต้องทราบเวลาตกฟาก ทราบเวลาเกิดของคุณที่ชัดเจนนะคะ แล้วถ้าคุณสอบลัคนาหรือคุณเข้าไปตรวจ ดูลัคนาของคุณในลิงก์ ช่องทางที่เชื่อถือได้หรือหมอดูที่เชื่อถือได้นักพยากรณ์ที่เชื่อถือได้ คุณก็สามารถที่จะดูเรื่องของลัคนาเป็นหลักได้ถ้าคุณมีอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีบริบูรณ์จนถึงณปัจจุบันนี้ นะคะ หรือคุณจะดูทั้งราศีและลัคนาประกอบกันไปด้วยเลยก็ได้ ซึ่งขอให้ดูว่ามีความเกี่ยวข้องกับ ตัวของคุณเนี่ยลักษณะค่อนไปทางราศีหรือลัคนาก็ได้นะคะ นะบางท่านก็อาจจะมีกลุ่มดาวไปกระจุกอยู่ในราศีหรือลัคนาค่อนข้างมาก ซึ่งก็จะมีผลในเรื่องของดาวสุภเคราะห์และดาวบาปเคราะห์นะคะ อันนี้คือเราจะต้องไปเจาะดูดวงชะตา ให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ อืม โอเค ทีนี้ เดี๋ยวอันจะมา clarify พลังงานของคุณนะคะ ราศีมีน ลัคนามีน เป็นชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำที่บุคลิกค่อนข้างจะสดใสมุ้งมิ้งร่าเริงเข้ากับคนง่าย แล้วก็ เป็นคนที่เป็นมิตร แต่ก็มีด้าน dark side บ้างนะคะ เล็กน้อย แต่ว่าเป็นคนที่บุคลิกดี มีเสน่ห์ เข้ากับคนได้ง่าย friendly ขี้เล่น มีเพื่อนเยอะ มีสังคมเยอะ โอเค ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วยบอกอันด้วยเถิดค่ะ ขอ clarify พลังงานของราศีมีนลัคนามีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรทองนี้ค่ะ คุณมีความโดดเด่นในเรื่องอะไรคะ ขอดูพลังงานราศีมีนลัคนามีน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นชาวสปปลาว ถ้าคุณเป็นชาวเดนมาร์ก ถ้าคุณเป็นชาวอังกฤษ หรือคุณเป็นชาวต่างประเทศแล้ว คุณทราบลัคนา หรือรู้วันเดือนปีเกิดคุณก็มาดูได้นะคะ ในคลิปของอันนะ สามารถดูได้หมดนะคะ อืม ไพ่ใบแรก Ace of Pentacles ว้าว ว้าว ไพ่ใบที่สอง Seven of Pentacles อืม ค่ะ ไพ่เงินมาสองใบแล้วนะคะ พลังงานของคุณ อันคิดว่าคุณ คุณหนักแน่นนะคะ ปีนี้นะ ต่อให้คุณเป็นคนที่น่ารักสดใสมุ้งมิ้ง พร้อมเป็นกัลยาณมิตร คุณก็จะมีความหนักแน่นมั่นคงทางจิตใจนะคะ ว้าว Page of Wands ใบนี้ โอเค Hierophant อืม Empress ว้าว สวยจัง ไพ่สำรับใหม่ของอันนะ เด็กเนี่ยเพิ่งได้มานะคะ เพิ่งเปิดให้คุณเป็นครั้งแรกเลย ไพ่น่ารักมุ้งมิ้ง High Priestess ว้าว ขอขยับไพ่นะคะ King of Pentacles เยี่ยม เยี่ยมยอด Two of Cups อืม Six of Cups หกถ้วย ฉันรู้สึกพลังงานคุณหนักแน่น Five of Wands ห้าไม้เท้า อันรู้สึกสองใบนี้อยากออกมานะ Three of Cups Four of Wands โอเค เดี๋ยวแถมให้ เพราะว่า เป็นราศีสุดท้ายแล้วนะ ขอแถมให้ Temperance ชาวราศีมีน ลัคนามีน อืม ถ้าช่วงตั้งแต่ อันคิดว่า energy ส่วนใหญ่คุณเลยนะ สามเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี้ย หรืออาจจะเป็นสามปี ท้าย เอ่อ ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย ถ้าบางคนที่ดวงชะตาคุณค่อนข้าง มีพระอังคารหรือมีเลขสามอยู่ในดวงเยอะๆ คุณก็อาจจะเจอสถานการณ์นี้แล้วตั้งแต่เมื่อสามปี ท้ายของ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนบางท่านพลังงาน energy ส่วนใหญ่ คุณจะพบเจอสถานการณ์นี้ในช่วง ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเฉพาะช่วงสามเดือนแรก มกรากุมภามีนา ไม่เกินเมษาพฤษภานี้ แต่สามเดือนแรกเนี่ย ย้ำว่าสามเดือนแรกเนี่ยคุณจะเจอ energy นี้ บางท่านก็ตั้งแต่เดือนมกราเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามไม่เกินห้าเดือนแรกของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรทองนี้ อย่างแรกเลย คุณจะเจอกับ การต้องใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่แค่ไหน ถ้าคุณมีเงินเก็บสิบเหรียญ คุณต้องจ่ายตุ้มหนึ่งก้อนแปดเหรียญอะ ถ้าคุณมีสิบเหรียญ คุณต้องจ่ายออกแปดเหรียญ แล้วเหลือ สองเหรียญ แล้วจากนั้นคุณอาจจะต้องจ่ายสองเหรียญที่เหลือเนี่ยไปอีกหนึ่งเหรียญ แล้วพอคุณเสียไปทั้งหมดเก้าเหรียญที่คุณมีอีกหนึ่งเหรียญจากสิบเหรียญทั้งหมดที่คุณมี คุณจะค่อยๆเริ่มเก็บหอมรอมริบใหม่ ซึ่งเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องเสียเงิน ไปแล้วหรือกำลังจะอยู่ในจุดที่เสียเงินเกี่ยวกับ เรื่องของงานธุรกิจ ที่คุณอยากจะประคองประคับประคองให้มีต่อให้อยู่ต่อ หรือเพื่อขยายสาขาขยายกิจการของคุณ และคุณจำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนนี้ สอง คุณอาจจะจ่ายให้กับบ้าน รถ ที่ดิน และคนในครอบครัวที่คุณต้องดูแลลูกน้องบริวารของคุณ อย่างที่สาม คุณอาจจะจ่ายเพราะเปย์ตัวเองซื้อเสื้อผ้าซื้อข้าวของ ซื้อของใช้ซื้อของมีค่าซื้อเครื่องประดับ ซื้อเพชรนิลจินดา เอ่อ การทำผมทำผิว การดูแลผิวพรรณรูปร่างหน้าตา การรักษาเยียวยาโรค ความเจ็บป่วยที่คุณเป็นอยู่ นี่จะเป็นสามเรื่องที่ทำให้คุณเสียเงิน ได้มากที่สุด ส่วนเรื่องที่สี่ คุณอาจจะต้องเสียเงินไปกับการเรียน เรียนให้จบ ทำวิทยานิพนธ์ หรือเข้าเรียนใหม่ หรือเรียนเพิ่มเติม ขยับเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเพื่อจะศึกษาในระดับที่สูงขึ้น อาจจะเป็นทั้งการศึกษาในประเทศและต่างประเทศก็ได้ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาก็ได้ นี่จะเป็นสี่เรื่องหลักๆที่คุณจะต้องเสียเงิน เสียเงินที่คุณมีอยู่ แต่ไม่ต้องกลัวคุณ คุณจะหาได้ คุณจะมีให้เสีย คุณจะมีให้จ่าย นี่คือสำหรับมุมดาวพื้นชะตาของคุณที่ เอ่อ อาจจะมีดาวบาปพระเคราะห์อยู่หลายดวงในจุดที่คุณเกิดในเรือนชะตาที่คุณเกิดเวลาที่คุณตกฟากเวลาที่คุณเกิด ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง จะเป็นกลุ่มที่เคยเสียไปแล้วก่อนหน้านี้โดยเฉพาะช่วงสามปีที่แล้วอะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามเดือนที่แล้วนะ ไม่ใช่สามปีที่แล้วขออภัย ตั้งแต่พฤศจิกาธัน เอ่อ ตุลาพฤศจิกาธันวาของ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย คุณเสียไปก่อนหน้านี้แล้ว มันก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้รับการ support จากคนที่มีอายุมากกว่าคุณ เอ่อ มีคุณวุฒิ มีวัยวุฒิ มีฐานะการงานการเงินที่มั่งคั่งกว่าคุณน่ะ อาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ของคุณก็ได้ หัวหน้าของคุณเขาเสนอโปรเจกต์ เสนองานใหม่ๆ จ็อบใหม่ๆให้คุณทำก็ได้ อาจจะเป็นคนที่คอย support คุณก็ได้ ที่เขาจะนำเงินทองเนี่ยมาช่วยเหลือคุณ มาทำให้ชีวิตของคุณพ้นจากวิกฤตทางการเงิน หรือว่าแก้ไขสถานการณ์บางอย่างที่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องงานเรื่องเงิน แบบนี้ค่ะ อืม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วราศีมีนอันคิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์ แล้วก็อาจจะมีความโชคดีเรื่องของความรัก ถ้าคุณต้องเสียเงินไปกับสิ่งที่มันจำเป็นต้องจ่ายออกไปนะคะ หลีกเลี่ยงไม่พ้นเนี่ย ก็ขอให้คุณรับรู้เลยว่า ขอให้คุณเนี่ยเปิดใจอยู่ในแดนบวกให้เยอะๆนะคะ อย่าไปอย่าไปเสียดายสิ่งที่คุณต้องเสียไป อย่าไปเสียดายสิ่งที่ต้องจ่ายออกนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำความเข้าใจว่า มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เมื่อ เมื่อเรามีเงิน เราก็ต้องจ่ายออกไป เพื่อทำภารกิจบางอย่าง ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไปใช้จ่ายในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลไปทำนุบำนุทำรุงบำบำทำนุบำรุง โอเค ทำนุบำรุง ศาสนาก็ได้ หรือว่า อาจจะได้รับเรื่องของเงินบางอย่างที่ มันได้มาแบบฟุกๆอะค่ะ เช่นเงินจากโชคลาภ เงินจากผู้ใหญ่ เงินจากคุณพ่อคุณแม่ เงินจากคุณแฟน คุณภรรยา คุณสามีที่ให้มาก็ได้ หรือเงินจากคุณพ่อคุณแม่ที่ให้เรามาส่งเสริมมาก็ได้ อืม ซึ่งอันมองว่าเงินที่คุณจะได้กลับคืนมาเนี่ย มันหนึ่งมาเอ่อมาจาก การทำงานของคุณหนึ่งสองแล้วก็มาจากการที่คุณ ดูมีเสน่ห์ทำให้ ผู้คนหลงรักคุณเอ็นดูคุณเป็นพิเศษนะคะ หลังจาก ห้าเดือนไปแล้วเนี่ยมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา ไปแล้วเนี่ย ซึ่งอาจจะเด่นชัดสำหรับคนที่ เลยปีใหม่ของไทยอ่ะช่วงสงกรานต์ไปแล้วหรือช่วงตรุษจีนไปแล้วปีใหม่ของจีนก็ได้ จะมี คนที่แบบ นำโชคลาภอืมนำการเปย์เข้าของเงินทอง เสื้อผ้าเครื่องประดับมาให้คุณหรือเขาอาจจะให้เงินก้อนคุณมา ซึ่งเป็นคนที่รักคุณ อาจจะเป็นหัวหน้างานคุณเป็นเพื่อนร่วมงานคุณ เป็น คุณแฟนของคุณคุณพ่อคุณแม่ของคุณปู่ย่าตายายคุณให้มรดกให้ทรัพย์สินให้เงิน ซึ่งจะบอกว่า ต้องเป็นคนที่รักคุณมากๆเอ็นดูคุณอยากจะช่วยเหลืออยากจะ support คุณ อืม แต่ว่าคือก่อนที่จะถึง ช่วงตรุษจีนหรือช่วงสงกรานต์ของไทยไปแล้วปีใหม่ไทยไปแล้วนะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องหมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะ ต้องจ่ายเงินแบบว่าทำงานมาได้เท่าไหร่คุณก็เหลือ ประมาณสักหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ย เอ่อ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย เหลือ หนึ่งถึงสอง เหรียญจาก สิบ เหรียญที่คุณหามาได้ แล้วคุณอย่าท้อ ขอให้คุณสู้ต่อ อืม มันจะมีจุดที่คุณจะได้การ support เรื่องงานและเรื่องเงิน จากคนที่เขาเห็นในความสามารถของคุณ เห็นในความพิเศษของคุณ เห็นใน skill ของคุณ ศักยภาพของคุณ แล้วคนนี้จะแบบมองคุณด้วยความเมตตา มองคุณแบบกรุณาแบบอยากช่วยเหลืออยากส่งเสริมนะคะ เนี่ย แล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆที่จะมีให้คุณแบบมั่นคง มั่นคงมากๆค่ะ ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ให้ด้วยความจริงใจอะไรแบบนี้นะคะ แล้วอันคิดว่าบางท่านเนี่ย สำหรับคู่ที่อาจจะดูใจกันมานานแล้ว เป็นกัลยาณมิตรให้กัน เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว แล้วก็ขยับให้สถานะให้ status เป็นคนรักก็ได้ หรือมีการ commitment กันก็ได้ หรือว่าสำหรับบางท่านที่โตแล้ว อยู่ในวัยทำงานเป็นวัยผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะ มีหน้าที่การงานมั่นคงแล้ว มันก็มีโอกาสที่จะได้มั่นหมาย เอ่อ สู่ของานที่เป็นงานมงคลสมรสอะไรแบบนี้ก็ได้ เป็นได้ อืม อืม ซึ่งจะบอกว่าคนที่คุณจะได้เจอหลังจากช่วงเมษาไปแล้วเนี่ย ห้าเดือนไปแล้วนะ ถ้าชัดเจนที่สุดคือไตรมาสแรกของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ห้าเดือนไปแล้วเนี่ย คนนี้ที่เขาดูแลคุณเนี่ยนะ มีคุณวุฒิวัยวุฒิหรืออาจจะอายุมากกว่าคุณดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณก็ได้ ต่อให้อายุใกล้เคียงไล่เลี่ยกันเขาก็จะดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ แล้วก็จะจะรู้สึกว่าตกหลุมรักคุณแบบเมตตากรุณาแบบจริงใจอะค่ะ เหมือนม้าน้ำเนี่ยเขาจะอยู่กับคู่ของเขาไปตลอดชีวิตต่อให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจากไปก่อน เขาก็จะยังคงรักมั่นเพียงเพียงคนเดียวเท่านั้นเนี่ย เพียงเนี่ย เพียงตัวเดียวเท่านั้นเนี่ยนะ ม้าน้ำเนี่ย เขาเป็นสัตว์ที่แบบรักเดียวใจเดียวมากๆเนี่ย คืออารมณ์แบบเนี้ย คือรักมั่นคง แล้วก็เป็นรักที่อยากเข้ามาช่วยเหลือ อยากเข้ามา support อยากดูแลคุณ อยากต่อสู้เพื่อจะดูแลคุณให้คุณ มีความสุขให้คุณ อยู่ดีกินดีอะไรแบบเนี้ยคือเขา จะมีความเมตตาให้คุณนะคะ แล้วเขาก็จะยกย่องให้คุณแบบว่า เป็นที่สุดของเขา คนเดียวไม่ต้องมีหมายเลขหนึ่งสองสามอะไรแบบเนี้ย เพราะคนนี้จะมองคุณแบบว่า เขาอยากชัดเจนกับคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีน้ำใจมีไมตรีจิตเป็นคนดีมีศีลธรรมเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนที่ดูเพียบพร้อมเป็นคนดีนะคะ เอ่อค่อนข้างมี power เขาอาจจะทำงานสายราชการก็ได้ มียศมีตำแหน่งหรือมีธุรกิจมีเงินมีหน้าร้านของตัวเองก็ได้ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า คุณถูกให้ให้เกียรติให้คุณค่าให้การดูแลเอาใจใส่ได้รับความจริงจังหรือจริงใจ แล้วคุณก็แบบรู้สึกว่าคุณอยากจะ ทำทุกอย่างให้คุณดีขึ้น ให้คุณ up level up skill เพื่อให้ตัวคุณพัฒนาพร้อมที่จะอยู่เคียงคู่กับ คู่รักของคุณคนนี้คนรักของคุณคนนี้ ซึ่งอันคิดว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ มันเป็นความรักที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะ อืมซึ่งก็ขอให้คุณ อย่าเสียใจกับสิ่งที่คุณเสียไปเลยนะคะ ขอให้เริ่มต้น หา ลู่ทางเส้นทางของคุณใหม่ แล้วก็เรื่องของการประสบความสำเร็จ success ในการงานการเงินหรือสิ่งที่คุณปรารถนา มุ่งหวัง เอาไว้ มันจะสำเร็จ ขอให้สู้นะคะสู้กับอะไรสู้กับความรู้สึกของคุณนี่แหละ นะคะอย่าได้เอา energy หรือพลังงานเนี่ยไป ไปวนคิดวนคิดซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในลูปเก่าๆขอให้อยู่ โฟกัสปัจจุบัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา อืม เรื่องเงินเดี๋ยวก็ได้กลับคืนมาเรื่องงานก็เจอคน support เรื่องเงินก็เจอคน support เรื่องความรักก็ดูมีความสุขนะคะ นี่ก็จะเป็น energy ของ พลังงานของราศีมีนลัคนามีนส่วนหนึ่งที่คุณมีดาวที่เป็นดาวศุภเคราะห์ดาวบุญกุศลอยู่ในพื้นชะตาค่อนข้างจะเด่น อืม หรือต่อให้คุณมีดาวบาปเคราะห์อยู่ในดวงชะตา เยอะ แต่ว่ามันจะมีจุดจังหวะที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในลูปที่แย่ไปซะทั้งหมด มันจะมีเอ่อช่วงเวลาที่แบบ มันเป็นขาขึ้นของคุณด้วย ดังนั้นเอ่อดูให้ดีว่าช่วงไหนที่เป็นจุดที่ดวงชะตาพลิกฟื้นอยู่ในลำดับที่สูงขึ้นดีขึ้นเป็นขาขึ้นคุณก็ใช้จังหวะเวลานั้นนะ สร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเอง แล้วก็พัฒนา skill ต่อยอดตัวเอง แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องการเงินการงานความรักนะคะ นะคะ อย่าท้อนะคะ มันจะมีมุมดาวที่แบบส่งผลดีกับคุณด้วยนะ ไม่ใช่ให้ผลแต่ด้านร้ายอย่างเดียวนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ รับฟังรับชม อืม นำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณนะคะ ก็เป็นไกด์ไลน์ให้คุณนะคะ เอ่อ ต้องขอโทษที่พูดติดขัดไปมากนะคะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยมีความชัดเจน มั่นคงหนักแน่น อันคิดว่าคุณมีกำลังใจดี คุณมีกำลังใจดี คุณมีคน support ที่ดี มีคนที่รักหวังดีกับคุณอยู่นะคะ นะ รักษาเอาไว้ค่ะ เชื่อมั่นว่าคุณผ่านไปได้ อันคิดว่าเชื่อมั่นว่าผ่านไปได้นะคะ เข้มแข็งนะคะ สู้ๆ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนี้อันก็ขอให้คุณที่เข้ามาดูจนถึงตรงนี้ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูจนถึงตรงนี้ ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ